เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาแรงในกรุงเทพมหานครคือเทรนด์การทุบตึกนะฮะเรียกว่าทุบแล้วสร้างใหม่เนี่ยยังกำไรกว่าครับใครมีอสังหามีบ้านในกรุงเทพเนี่ยจับตาให้ดีๆนะฮะนี่อาจจะเป็นการยกระดับกรุงเทพในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นการคิดนี้เล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมเป็นนักลงทุนแล้วก็นักเขียนหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเนี่ยนั่นคือเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาแรงนะครับล่าสุดเนี่ยหลายคนเคยเห็นว่ามีตึกมีอาคารเก่าแก่ระดับตำนานเนี่ยนะครับจ่อถูกทุบมากมายนะเช่นอันแรกเนี่ยตัวเพนินซูล่าหรือสกาล่าตรงสยามเนี่ยนะครับที่เป็นหนึ่งในตำนานดังของประเทศไทยเลยครับซึ่งอาคารเก่าแก่เหล่านี้เนี่ยมันก็มีเรื่องราวสำหรับผู้คนมากมายหลายคนก็คงคิดถึงกันไม่น้อยนะครับแต่เทรนด์ในการทุบตึกตำนานพวกนี้ยังคงมีต่อไปนะครับและสิ่งหนึ่งหรือตึกหนึ่งที่น่าสนใจที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นคือเรื่องของโรงแรมนารายณ์นะครับปิดตำนาน 54 ปีฮะก็จ่อทุบทั้งตึกเลยนะครับเพื่อจะสร้างโรงแรมใหม่บนถนนสีลมตรงนี้นะครับและหลายคนไม่ทราบครับนี่คือโรงแรมแรกนะฮะเป็นตึกสูงแรกบนถนนสีลมเลยครับและคุณรู้หรือเปล่าว่าบนถนนเส้นสีลมตรงนี้เนี่ยครับมีหลายโครงการที่กำลังจะทุบนะครับเพื่อสร้างโครงการใหม่ๆนะฮะตึกสูงตึก luxury และนี่อาจจะเป็นแหล่งแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพมหานครในอันใกล้ๆนี้ได้เลยครับก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตย้อนกลับไปเล่าเรื่องของถนนสีลมก่อนนะครับซึ่งถนนนี้ถูกสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 พร้อมกับถนนเจริญกรุงถนนบำรุงเมืองแล้วก็ถนนเฟื่องนครครับถ้าพูดถึงทำเลในอดีตนะครับถิ่นที่เจริญที่สุดก็คือแถวพระนครแถวนี้ครับก็เป็นที่ตั้งของแหล่งสำคัญเช่นพระราชวังเสาชิงช้าศาลเจ้าพ่อเสือพระแก้วมรกตสนามหลวงอะไรพวกนี้เนี่ยนี่คือในถิ่นที่เป็นจุดไข่แดงจุดกึ่งกลางในอดีตนะครับโดยประชาชนหรือว่าผู้คนสมัยก่อนเนี่ยก็จะอยู่อาศัยรอบๆถิ่นแถวๆนี้นะครับแล้วบางครั้งเนี่ยการวางผังเมืองในอดีตเนี่ยนะครับก็จะวางไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้คิดว่ามันต้องมีรถยนต์ขยาย 3-4 เลนสร้างตึกสูงระฟ้าพื้นใต้ดินอาจจะไม่ได้วางได้แบบออกแบบได้ทันสมัยเหมือนปัจจุบันนี้ครับซึ่งเราลงไปดูข้างล่างจะเห็นว่าผังเมืองเนี่ยครับหรือว่าขนาดถนนเนี่ยมันก็อาจจะไม่เอื้อนะครับต่อการพัฒนาขยายความเจริญอะไรข้างนอกครับดังนั้นนะครับต่อให้บริเวณรอบนี้เนี่ยที่เคยเจริญกว่าที่อื่นๆเนี่ยนะครับแต่พอเมืองมันถูกขยายตัวไปข้างนอกตรงนี้เนี่ยนะครับการจัดวางถนนคุณจะสังเกตว่าเฮ้ยมันมีถนนที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นถูกออกแบบได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ความเจริญเนี่ยนะครับถูกถ่ายทอดออกมาข้างนอกเมืองมากกว่าจะเป็นข้างในเมืองในยุคนั้นครับดังนั้นหากมองในยุคนั้นเนี่ยนะครับสมัยรัชกาลที่4เนี่ยสีลมเปรียบเสมือนโซนใหม่โซนแบบว่าความเจริญรุ่งเรืองมีบ้านคนที่เป็นระดับเจ้าพญาเจ้าขุนมูลนายราชการระดับสูงเนี่ยอยู่แถวนี้เต็มเลยครับเมื่อก่อนถนนสีลมเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าถนนสีลมนะครับเขามีชื่อว่าถนนขวางนะครับแต่ต่อมาเนี่ยมีชาวต่างชาติแนะนำเครื่องสีลมนะครับนี่คือเครื่องสีลมที่เป็นเหมือนกังหันวิทย์น้ำอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะเขาเอามาตั้งที่ถนนขวางตรงนี้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยผู้คนเรียกกันเป็นถนนสีลมครับซึ่งความยาวของถนนเส้นนี้นะครับก็ประมาณ 2.78 กิโลเมตรครับและเป็นถนนสำคัญสายแรกนะครับที่มีการเดินสายไฟฟ้าและสายโทรศัพท์เอาไว้ในใต้ดินอีกด้วยครับต้องบอกกันว่าสีลมในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับยังไม่เป็นถิ่นธุรกิจอะไรที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นเหมือนบ้านเรือนของเจ้าขุนมูลนายเป็นบ้านข้าบดีนะครับถ้าหากสังเกตดูจะเห็นภาพว่าโครงสร้างบ้านรูปแบบบ้านเนี่ยจะเป็นแนวตะวันตกครับอีกทั้งยังมีแหล่งที่เป็นโรงแรมนะครับของชาวต่างชาติที่จะมาพักในบริเวณนี้อีกด้วยต่อมาครับสีลมเนี่ยได้เริ่มพัฒนามากขึ้นนะครับเป็นถิ่นของธุรกิจในช่วงปีวันพ.ศ. 2506 นะครับถูกกล่าวขานว่าเป็น Wall Street เมืองไทยครับซึ่งนอกเหนือจากการเป็นถิ่นของคนร่ำรวยแล้วนะครับมีแหล่งการค้าคงค้าขายโรงแรมตึกสูงรวมถึงเนี่ยเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวต่างชาตินะครับก็ดึงดูดเม็ดเงินต่างๆนะให้ลงทุนให้ย่านนี้เนี่ยกลายเป็นย่านธุรกิจสำคัญครับตรงถนนเส้นสีลมเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนทำเลเงินทำเลทองเลยนะครับบรรดาออฟฟิศต่างๆนาที่เป็นเกี่ยวกับการเงินเนี่ยเช่นธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะครับสำนักงานใหญ่ก็ตั้งที่ถนนสีลมตรงนี้ครับคือการที่มาตั้งออฟฟิศบนถนนเส้นนี้นะครับมันเป็นเสมือนแสดงถึงความมั่งคั่งแสดงถึง branding ความมั่นคงความหรูหรานะครับแล้วไม่ใช่แค่ธนาคารกรุงเทพเท่านั้นที่อยู่แถวนี้นะครับยังมีได้แก่เอเชียอาคเนย์ฮะที่เป็นหลักประกันของในเครือ TCC ของเจ้าสัวเจริญอีกด้วยนะครับถัดไปครับเป็น CP Tower นะฮะของเจ้าสัวธนินครับก็ไม่แปลกนะที่คนเรียกว่าที่นี่เนี่ยเป็น Wall Street เมืองไทยนะครับและเป็นค่านิยมของบริษัทในสมัยนั้นนะครับว่าถ้าอยากเจ๊งอยากโดดอยากเด่นเนี่ยต้องมาตั้งในถนนเส้นนี้ให้ได้ครับแต่กว่าจะมาเป็นตึกสูงได้เนี่ยต้องยอมรับก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนบ้านผู้คนถูกไหมฮะบ้านเจ้าขุนมูลนายอะไรอย่างนี้ดังนั้นนี่นะครับพอถนนเส้นนี้มันเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็มีการทุบบ้านเก่าๆทิ้งออกไปนะครับแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนมือนะคือเจ้าของที่ดินอันเดิมนี่แหละนะครับทุบแล้วก็สร้างอาคารใหม่ครับอย่างเช่นมีบ้านหนึ่งนะครับของครอบครัวศรีบุญเรืองเนี่ยนะฮะก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงหรือถอนสิ่งปลูกสร้างในปี 2515 นะครับก็เปลี่ยนเป็นอาคารศรีบุญเรืองอาคารศรีบุญเรือง 2 อาคารศิวดลอะไรพวกนี้ครับจะเห็นภาพนะครับว่าตึกแถวๆนี้เนี่ยจะมีชื่อเป็นครอบครัวนะครับอย่างตึกนี้ก็เป็นอาคารสีเฟื่องฟุ้งครับก็เป็นครอบครัวเก่าที่อยู่แถวนี้มาก่อนแล้วก็ทุบบ้านสร้างตึกนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าทางสีลมจะเป็นแหล่งสำคัญของกรุงเทพมหานครนะครับแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าในช่วง หลังๆมาเนี่ยสีลมเองก็ไม่ค่อยได้มีการเคลื่อนขยับขยายหรือการเปลี่ยนแปลงสำคัญเท่าไหร่นะครับหลังจากการมาของรถไฟฟ้า BTS ในปี 2542 ครับพอรถไฟฟ้ามาเนี่ยนะครับทำให้ที่ดินหลายๆที่เนี่ยนะครับตึกรถไฟฟ้าเนี่ยก็ดูเจริญขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีการสร้างตึกสูงระฟ้าเช่น สั่งสาทรก็ตามนะครับที่มาก่อนสาทรเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบป่าช้านะครับหรืออโศกมนตรีเนี่ยก็มีตึกสูงระฟ้าขึ้นมามากมายนะครับแล้วก็สร้างชื่อสร้างเสียงดึงดูดเม็ดเงินเนี่ยนะครับได้ไม่แพ้ทางสีลมนะครับซึ่งถ้าคุณมองถึงจุดนี้ก็จะเริ่มเห็นภาพนะครับว่ามันเหมือนกับเป็นวัฏจักรเหมือนกันนะครับในสมัยก่อนเนี่ยจุดไข่แดงที่พระนครถูกไหมฮะแถวเมืองเก่าต่างๆนะแต่พอเมืองเก่ามันเต็มผังเมืองไม่ดีเนี่ยนะครับเขาก็ย้ายมาทำถนนใหม่ที่ตรงสีลมถูกไหมครับแต่พอสีลมเนี่ยเริ่มเต็มเริ่มแน่นแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็พอมีเรื่องของรถไฟฟ้าถูกไหมครับเมืองเนี่ยก็ถูกขยายไปทีหนึ่งครับเพราะว่าที่อื่นเช่นสาทรเนี่ยทำเลที่ดินถูกกว่านะครับแถมมีรถไฟฟ้ามาด้วยเนี่ยนะฮะอีกทั้งที่ถ้าไปแทรกแถวสีลมเนี่ยมันต้องทุบตึกเก่ามันก็จะแพงมหาศาลแล้วมาสร้างตึกใหม่ที่ใหม่ดีกว่าครับดังนั้นเนี่ยความเจริญรอบใหม่หรือเทคโนโลยีในการสร้างตึกสูงครั้งใหม่เนี่ยครับก็จะมาลงที่แถว สาทรนะครับแล้วก็แถวอโศกครับซึ่งปัจจุบันนี้ไปแถวพระราม 9ด้วยคุณเห็นใช่ไหมครับซึ่งเทคนิคการพัฒนาหรือสร้างโครงสร้างตึกทันสมัยอะไรแบบนี้มันก็ค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับแต่ว่าแหล่งที่จะไปมันอาจต้องเป็นแหล่งใหม่ไงครับเช่นพระราม 9ตอนนี้ก็มีตึกที่สวยๆงามๆอยู่เต็มเลยถูกไหมฮะแต่กับการตึกอโศกเนี่ยก็เริ่มเก่าๆแล้วนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สีลมอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับอย่างเช่นตรงตึกอาคารศรีบุญเรือง2เนี่ยได้มีการทุบนะฮะแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นตึก Mixed Use ครับต้องบอกกันว่าอันนี้ไม่ใช่ปรับปรุงนะฮะนั่นคือทุบเลยครับซึ่งคาดว่าจะเป็นโครงการระดับพรีเมียมที่ใช้วงเงินกว่า 16,000 ล้านครับและกระแสการทุบตึกยังไม่จบนะฮะอีกอันนึงก็คือตัวดุสิตเซ็นทรัลพาร์คครับที่ทำการทุบโรงแรมดุสิตธานีเก่านะฮะแล้วก็สร้างเป็นตัว Mixed Use อันใหม่ครับซึ่งโครงการของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับมูลค่ากว่า 36,000 ล้านบาทครับตรงถนนสีลมหัวมุมเลยฮะถ้าสังเกตดูจะเห็นภาพนะว่าสีลมเนี่ยเป็นถิ่นเก่าก็จริงนะครับแต่ว่ามีการทุบขึ้นมาซึ่งมันไม่เกิดสิ่งนี้เนี่ยในทำเลของพระนครนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเมืองเก่าๆต่างๆนานาครับซึ่งเหตุผลก็คือเรื่องของโครงสร้างด้านถนนนั่นเองนะครับพอถนนมันแบบมันซับซ้อนเป็นโครงสร้างของเมืองเก่าเนี่ยนะครับมันไม่สามารถสร้างตึกสูงหรือพัฒนาอะไรได้ครับแต่ในฝั่งของสีลมเนี่ยมันถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับดูได้ว่าได้มาตรฐานและกันนะครับมีขนาดความกว้างอะไรเนี่ยที่เพียงพอฮะทำให้ถ้าทุบอาคารเก่าสร้างตึกสูงเนี่ยมันก็ทำได้เลยครับและคิวต่อไปที่จะถูกทุบนะฮะนั่นก็คือตัวของนารายณ์นั่นเองครับโรงแรมนารายณ์เนี่ยเป็นโรงแรมที่น่าสนใจนะครับนั่นคือเป็นโรงแรมตึกสูงแห่งแรกในสีลมนะฮะซึ่งมีอายุกว่า 54 ปีนะครับเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทั่วโลกกว่า 5 ศตวรรษเลยครับซึ่งโรงแรมแห่งนี้เนี่ยสร้างตำนานอะไรมากมายนะครับเช่นมีภัตตาคารหมุนแห่งแรกในประเทศไทยมีห้องบอลลูนที่ใหญ่สุดในกรุงเทพจุคนได้มากถึง 1,000 คนโดยที่ไม่มีเสาตรงกลางนะครับแล้วก็มีแบรนด์ชื่อว่านารายพิซเรียนะครับก็เป็นพิซซ่าแห่งแรกในไทยด้วยครับแต่การทุบครั้งนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับไม่ใช่โรงแรมนารายอันเดียวที่ถูกทุบนะฮะนั่นคือ Triple Two ด้วยครับซึ่งจริงๆโรงแรม Triple Two คือตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ข้างๆกับโรงแรมนารายครับแปลว่าทั้งสองตึกนี้จะถูกทุบพร้อมๆกันไล่เลี่ยกันเลยครับปัจจุบันโรงแรมนารายเนี่ยมีค่าห้องต่อคืนมา 2,000 บาทนะครับและเขาคาดการณ์ว่าถ้าทุบทิ้งแล้วสร้างตึกใหม่อาจจะได้สูงถึง 5,000 บาทเลยครับซึ่งจะแบ่งเป็น2ตึกนะฮะตึกแรกเนี่ยก็คือ 5,000 ถูกไหมครับแต่อีกตึกนึงเนี่ยจะทำเป็นตัว luxury แบบ 6 ดาวเลยนะครับคาดหวังจะทำราคาห้องได้ถึง 10,000 นะครับถึงสูงสุดในระดับ 200,000 เลยครับซึ่ง rate นี้เนี่ยก็ได้เห็นในฝั่งของโรงแรมหรูๆ luxury กลางกรุงเทพมากมายนะครับและที่สำคัญคือการทุบโรงแรม 2 แห่งนี้นะครับเพื่อสร้างจุดสำคัญจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพเรียกว่าอยู่ใจกลางสีลมตรงนี้เลยครับและไฮไลท์สำคัญนะครับนั่นคือจะมีการย้ายศาลองค์พระนารายณ์ที่อยู่ข้างบนดาดฟ้าเนี่ยลงมาข้างล่างด้วยนะครับให้ผู้คนเนี่ยต่างมาสักการะกันได้ด้วยอาจจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญใหม่ๆของกรุงเทพเลยก็ได้นะครับซึ่งทางนารายณ์เนี่ยนะครับไม่ได้มีรูปมาให้ดูนะว่าจะพัฒนาตึก 6 ดาวจะประมาณไหนนะครับแต่ถ้า rate นี้เนี่ยอาจจะอยู่ใกล้เคียงกับโรงแรมชื่อดังนะครับอาจจะเป็น Oriental Four Seasons หรือว่า Rosewood นั่นเองนะครับก็ทำให้สีลมเนี่ยถูกยกระดับขึ้นมาอย่างหรูหราได้เลยครับต้องจับตาดูนะครับว่าสีลมใน generation ต่อไปเนี่ยอาจจะไม่สีลมที่เป็นตึกเก่าตึกโบราณกันแล้วนะครับอาจจะเป็นบอกว่าแหล่งของตึก luxury นะครับที่ทุบตึกเก่ามาทำตึกใหม่และคนรุ่นใหม่อาจจำสีลมเนี่ยในแบบใหม่อย่างที่ไม่เคยมีใครรู้เลยก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและอย่าลืมนะถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมส่งให้คนที่คุณรักด้วยนะครับมาสู่คลิปนี้กันว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาแรงนั่นคือการทุบตึกสร้างใหม่นั่นเองครับซึ่งเราจะเห็นภาพนะครับในก่อนหน้านี้เช่นตึกของเพนซูล่านะครับสกาล่านะฮะที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ทุบเพื่อสร้างตึกหรูหรามากมายครับซึ่งตึกพวกนี้ได้เป็นตึกระดับตำนานนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของคนมากมายทำให้คนก็หลายคนนะก็ค่อนข้างใจหายกันพอสมควรแต่ครั้งนี้จะมาพูดถึงนะครับทำเลตรงสีลมที่เป็นแหล่งไฮโซนะครับ Wall Street เมืองไทยเก่านะฮะและล่าสุดเนี่ยทางสีลมเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวสำคัญอย่างเยอะเลยครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยขอเล่าเรื่องของถนนสีลมให้ฟังก่อนนะครับก่อนหน้านี้มีชื่อว่าถนนขวางนะครับแต่ว่าพอมีชาวต่างชาติเนี่ยมาตั้งตัวกังหันสีลมอะไรพวกนี้ครับแล้วมันดูเด่นดีนะฮะเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นถนนสีลมครับถูกสร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่4นะครับก็เป็นแหล่งที่พักอาศัยแหล่งบ้านของบรรดาสกุลดังเจ้าขุนมูลนายพระยาและเป็นแหล่งโรงแรมและที่พักของชาวต่างชาติอีกด้วยครับเห็นว่าสีลมเนี่ยเป็นแหล่งค้าขายแล้วก็เป็นแหล่งของชาวต่างชาติมาอย่างช้านานแล้วนะครับพอมันเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับถนนแห่งนี้เนี่ยก็ได้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรหลายๆอย่างเช่นมีตึกสูงครั้งแรกที่นี่มีการเอาสายไฟฟ้าเนี่ยลงดินด้วยและแหล่งที่หรูหรานะครับดึงดูดพวกบริษัทเกี่ยวกับการเงินเข้ามามากมายเช่นแบงก์กรุงเทพสาขาสำนักงานใหญ่เนี่ยก็ตั้งที่นี่ฮะ CP Tower นะครับแล้วก็ตัวบริษัทเอเชียอาคเนย์ครับก็เรียกว่าถ้าเป็นนักธุรกิจสมัยนั้นเนี่ยนะครับการที่อยู่ตรงถนนสีลมเนี่ยคือเท่มากๆเลยครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปไข่แดงของกรุงเทพเนี่ยอยู่แถวพระนครถูกไหมแล้วก็มีถิ่นเมืองเก่ารอบๆมากมายแต่ว่าผังเมืองแล้วนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับไม่เหมาะกับการขยายหรือสร้างตึกสูงครับทำให้ต่อให้แถวนั้นเนี่ยเจริญก่อนก็จริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่ามันจะพัฒนาต่อไปได้ครับแต่สีลมเนี่ยค่อนข้างต่างกันครับนั่นคือการออกแบบถนนการออกแบบผังเมืองเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้มาตรฐานสากลนะครับแต่ในระยะหลังๆมาเนี่ยนะครับก็คือเกิดเรื่องของรถไฟฟ้า BTS นะครับมีการขยายเมืองออกไปข้างนอกการสร้างแหล่งเศรษฐกิจใหม่นะครับทำให้เกิดแถวสาทรนะที่เมื่อก่อนเป็นเพียงแค่บอกว่าทุ่งร้างอโศกมนตรีอะไรแบบนี้ก็เกิดตึกสูงขึ้นมามากมายครับแหล่งงานเนี่ยก็ย้ายไปที่อื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าแถวสีลมอาจจะราคาแพงเกินไปถูกไหมฮะไปสร้างใหม่เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจกว่านั่นเองครับแต่ไม่นานมานี้ครับทางสีลมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับเช่นการทุบตึกนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นบ้านถูกไหมครับก็คือทุบเป็นตึกเป็นอาคารถูกไหมครับตอนนี้เนี่ยมีการทุบอาคารสร้างเป็น mixed use แล้วครับโดยเฉพาะล่าสุดนะครับของโรงแรมนาราเนี่ยที่มีอายุกว่า54 ปีเนี่ยทำการทุบนะฮะรวมข้างๆด้วยก็คือโรงแรม Triple Two นั่นเองนะครับว่าสองนั้นจะถูกทุบนะฮะสร้างเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของทางสีลมเลยครับและจะมีตึกหนึ่งนี่ครับจะเป็นโรงแรม 6 ดาวเทียบเท่า Four Seasons หรือแม้กระทั่ง Rosewood เลยครับจะมีค่าบริการคืนละหลักหมื่นนะครับถึงหลักแสนครับและเทรนด์นี้กำลังเกิดขึ้นในสีลมนะครับอาจจะยกระดับสีลมให้เป็นเหมือนถิ่นของ Mixed Use ใหม่ๆรายใหม่ๆและอาจจะลบภาพจำของเด็กรุ่นใหม่ในอนาคตว่าเฮ้ยสีลมอาจจะเป็นโซนเก่าแก่แต่นี่จะเป็นโซน mixed use ทันสมัยในอนาคตก็เป็นไปได้ครับงั้นขอบคุณที่คุณตั้งฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับแล้วเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ